สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งลูกชายผม โอ้ กอดขึ้นคอพ่อเลยติเด่น ไปไปไป พ่อพาไปเที่ยวกัน หนาว พ่อก็หนาว เอ้ย แม่ เบิ่ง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  มาเบิดเลยพี่น้อง เออ บักหล่ามันสิล้ม ไปไป ไปเฮาไป ไปออกแล่น หนาว พ่อก็หนาวบักคักเลย ไปลูกไป ไปตายลูกข่อย ไปไป มาทางพี้ลูก มาทางนี้ เออล่ะ เออล่ะ ไปไปไป โอ้ มื้อนี้บักหนาวเลยพี่น้อง หนาวบักคักเลย สุดยอดเลยมื้อนี้อากาศ มาทางพี้ลูก มาทางพี้มา มันหนาว หมู หมู ไปพี้นะ เร็ว มาทางนี้ เดี๋ยวมาทำน้องพี้มา อากาศหนาว พ่อก็หนาวบักคักเลย พ่อถินบ่ค่อยได้ใส่เสื้อกันหนาวเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยมื้อนี้ <laughs> เตรียมของหัวแต่แล้ว เตรียมอุปกรณ์ พ่อสิออกไปตัดหญ้าให้งัวก่อน เช้านี้ พาบักหล่าออกกำลังกายกัน อากาศมันหนาว ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาทางพี้มา เมื่อล่ะ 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 สิไปทางไหนบัดนี้ครับ ไปเหยียบปูนเด้อน่ะ แล่นได้ปกติแล้วพี่น้อง เริ่มดีคักแล้ว ขาเพิ่น กี้ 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 พาน้องมาพี้มา กี้ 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 มาพี้มา เร็ว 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 มาแม่ละ โอ้ย แล่นค่อยๆ นะอีพ่อ มันสิล้ม พี่ พี่ ออก ก็ออกมาแดดพี้นะลูก นี่มา มา มา มาหาแดด มันหนาว <laughs> เอา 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 นี่แหละ เนี่ย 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 เอ้ย จะมาคมพ่ออีหยัง เบิ่ง <laughs> ไป ไป บักหล่าแล่นออกไปเล่นพุ้นไป ไปเร็วๆ มันหนาว หมู มามองอีหยัง ฮะ ไปละ ไปทางพุ้น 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 แล้วคู่น้อง ไปทางพี้ลูกมา ย่างไปพี้มา มา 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 มาพี้มา เออ ไปหมี ไป พาน้องไปพุ้น พาลูกไปพุ้นเร็ว ไปแล้ว สี่สหาย หมู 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 นิสัยบ่ดีเด้ สิจ้องคู่น้อง ไปมาพี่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  เพื่อละเพื่อละเพื่อละไปแล้วไปแล้ว ที่เก่าเวลาเดิมมาแล้วครับ ถือใจถือขิ้งคักเออเออละเออ เอ้ยมาทางพี่มาลงมาจ้ะ มาดินทรายพี่มา มาดินทรายพี่ ขาเขาก็ส่งบ่ค่อยเจ็บปานใดแล้วล่ะพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มปกติแล้วล่ะขาก็ได้ ยามมื้อคืนพ่อก็บีบนวดให้เขาอยู่ เวลานอนอยู่นำกัน เขาไปนอนในห้องนำพ่อพุ่นเด้พี่น้อง บ่แม่นนอนในเรือนซื่อๆเด้ บักหลา เขาไปนอนอยู่กับพ่อนอนตีนบ่อนพ่อเลย พ่อบ่ได้ล็อกห้องยามมื้อคืน เปิดห้องไว้บัดเอาเขาเข้าไว้ในบ้านแล้วบัดนี้เขาก็ ดึกๆก็เข้าไปนอนนำพ่อเฉยนะ ในห้องเฉยบัดอุ่นเท่าใดบ่คือ ว่าน่ะเบาๆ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  คึกขนาดเลยมื้อนี้เช้านี้ ไอ้หมูอย่าเล่นแฮงเด้อไอ้หมูอ่ะ มาทางพี่มาทางพี่เก้เก้ หมู อย่าไปกระโดดใส่เขาแฮงปานนั้น ไอ้จ้อยหนาวเดี๋ยวไอ้จ้อยก็บ่คึกคืนนำเขาแน่ไอ้จ้อยอะ ฮะ เอ้ยมื้อนี้ สุดยอดเลยคุณปีโป้ห่าวบักคักเลยมื้อนี้โอ้ เอาเอาเอา พวดอ่ะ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 โอ้ยตีลังกาแต่ว่าจักตลบแล้ว เช้านี้สุขภาพเขาดูดีบักขนาดเลยพี่น้องห่าว แล้วขาเขาก็ยืนได้ เรียนแบบ บ่ค่อยมีปัญหาแล้ว โอ้ตายตาย โอ้ยจะกระโดดแห้งหลายครับ คุณไปเล่นแล้วไอ้จ้อยอยู่กองเฟี้ยงไป เริ่มสิเมียแล้วเด้บัดนี้เริ่มสิเมียแล้วเด้บัด หนาวพ่อก็หนาวบ่อยากเข้าในห่มพ่อก็ได้ เก้เก้บ่ไปได้ทางนั้นน่ะ พาน้องออกมา พี่มาพี่พี่พี่ ออกมาเพียมาโฮมเพียมาลูกมา อะไร พี่ป่วย บ่ไปดอกข้างนั้นน่ะ มาทางพี่มาทางพี่ ไปเอาน้องมาเพียไปกี่ไป เร็ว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  เร็ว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 มาแล้วมาแล้ว เอามีแต่ลมเหรอ ที่มีแต่ลมเหรอ ใจใจ ใจ ใจคือจังส่งหนาวแต่ใจ อากาศหนาว ว่าคือขึ้นเลยติมี ฮะ โอ้ยลมแห้งคักพี่น้องเอ้ย อากาศก็หนาวลมก็แห้ง อิหยังติดเบิ่งดูดูพอเอาออกให้กันน่ะ <laughs> เอาเอาเอามีแต่สิลุกมีแต่สิแล่นติเอา ลุกขึ้นกันน่ะ เอาล่ะเพื่อนล่ะลีลาการลุกกะ กระโดดก่อนติล่ะ มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่ <laughs> มาเร็ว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 เผื่อพาเขาออกกำลังกาย มาเร็ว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 เพื่อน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  <laughs> ขาแข็งแรงแล้วขา ว่าเอาเอา จะไปสำรวจอีหยังทางนั้นไปหาร่องน้ำบ่ได้เด้ หมีไปยังหมีบ่ไปได้ทางนั้นน่ะ มาทางพี่มาทางนี้ หมู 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 บ่ไปเด้อลูก บ่ไป โอ้ย เห็นเขาอ่ะ โอ้ย อีพ่อข่อยเอ้ย แล่นนำเขา ไปแล้ว มาทางนี้ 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 อ่ะ เร็ว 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 เดี๋ยวไอ้จอยอยู่ทางนี้ มาหาไอ้จอย มาหาไอ้จอย จอย ปล่อย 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 อ่ะ เร็ว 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 มาแล้ว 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 อากาศหนาว สุดท้ายก็ฝากพี่ฝากน้องด้วยนะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ FC ทุกๆท่าน กดไลค์กดแชร์ให้บักหล้า ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ